หยดสนิมได้เลยเนี่ยค่ะ มันจะหยดหยดไปเนี่ยมันจะหายเลยนะหนูบีมใช่จ้ะเนี่ย
หายเลยอะ
ถ้าจะหยดมันก็จะ
หายทันที
ใช่ งานจะหยดแล้วก็หายไปเลยนะคะ
อ๋อ
อืม
เหมือนมันมีฤทธิ์แบบขัดทันทีเลย
ก็จะ ใช่ค่ะใช่ใช่
We are Odd รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจโลกธุรกิจของร้านสะดวกซัก ในแบบฉบับของ Otteri สวัสดีค่ะ อยู่กับบีมและรายการ We Are Odd กันอีกแล้วนะคะ แปลกตาใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่นอกสถานที่กันค่ะ วันนี้เรามีนัดกับป้าติ๊กที่ Otteri สาขาอมรินทร์นิเวศ1ค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่หน้าหมู่บ้านกันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยเราจะต้องใช้แอปหาร้านกันค่ะ ก่อนอื่นให้เราเปิดแอป Otteri และพิมพ์ชื่อสาขาที่ต้องการเลยค่ะ จากนั้นตัวแอปจะบอก location และจำนวนเครื่องที่พร้อมใช้งานค่ะ เจอแล้วเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ นะคะเราก็มาอยู่ที่ Otteri สาขาอมรินทร์แล้วค่ะ พร้อมกับแขกรับเชิญสุดสวยประจำ Otteri ของเราก็คือป้าติ๊กนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะป้าติ๊ก
สวัสดีค่ะหนูบีมสวัสดีจ้า
ค่ะ จากครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมไหมคะป้าติ๊ก
ค่ะก็คือมีคนสอบถามเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยการซักผ้าเนี่ยคือแค่ซักสิ่งสกปรกให้หลุดออกไปนะคะแต่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
สิ่งสกปรกอ่ะมันไม่ใช่แค่เป็นขี้ฝุ่นอย่างเดียวสิ่งสกปรกรอบๆตัวเรามันมีเยอะมากในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลงลึกถึงเรื่องคราบสกปรกต่างๆและวิธีการเอาคราบสกปรกนั้นออกได้อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วพี่สงสัยค่ะว่าคราบสกปรกเนี้ยมันมีคราบอะไรบ้างอะคะป้าติ๊ก
ค่ะในชีวิตประจำวันที่เราเจอกันบ่อยๆเลยนะคะอย่างเช่นว่าหนึ่งก็คือคราบเลือดคราบที่สองก็คือลิปสติก
ค่ะ
ชากาแฟแป้งพับนะคะหรือแม้กระทั่งคราบไคลคอรวมกระทั่งคราบสนิมนะอันนี้แค่เบื้องต้นที่เราเห็นกันง่ายๆนะคะจ้ะ
ค่ะ แต่คราบหลายๆอย่างนี่ก็น่าจะทำความสะอาดยากอยู่แล้วใช่ไหมคะ
คือจริงๆอะค่ะผงซักฟอกมันแค่เอาแค่สิ่งสกปรกที่เป็นแค่พวก ผิวๆออกเท่านั้นแต่คราบฝังลึกต่างๆหรือคราบเฉพาะของมันมันจะต้องมีตัวน้ำยาขจัดคราบมันให้ออกได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ โดยเฉพาะของมันใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะใช่ค่ะใช่
ถ้าเราจะใช้น้ำยาที่ไม่ใช่ของมันมาซักก็ไม่ออก
มันจะเสียเวลามากแล้วก็อาจจะทำให้เนื้อผ้าเส้นใยของผ้านะคะเสียหายได้เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยจ้ะ
แล้วเรามีวิธีแก้ปัญหายังไงบ้าง
คือมันจะเป็นเฉพาะตัวของมันเลยอย่างเช่นว่าถ้าเป็นพวกคราบไคลนะคะเราก็จะใช้น้ำยาขจัดคราบไขมันขจัดคราบสิ่งสกปรกออกไป แต่ถ้าเป็นพวกคราบเลือดชากาแฟอะไรพวกนี้นะคะหรือเชื้อราเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวเป็นคลอรีนน้ำอะค่ะที่ขจัดคราบตัวพวกนี้ออกนะคะถ้าเป็นคราบสนิมก็จะใช้ตัวขจัดคราบสนิมปกติให้เอาออกได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะแล้วตัวขจัดคราบของโดยเฉพาะของมันเนี่ยค่ะมีอีกหลายประเภทแยกออกไปไหมคะ
มีเยอะแยะเลยลูกมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพียงแต่ว่า เราเอาแค่คราบที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันแล้วขจัดเรียบร้อยแล้วผ้านั้นจะต้องเอากลับมาใช้ได้อย่างดีไม่ได้เสียหายสีไม่ได้ตกไปนะคะแล้วก็ผ้านั้นกลับมาใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะจ้ะ
ค่ะ แล้วถ้าเราซัก โดยน้ำยาโดยเฉพาะของมันแล้วอะค่ะ หากคราบพวกเนี้ยจะออกแบบ100%ไหมคะป้าติ๊ก
มันขึ้นอยู่ที่ว่ามันฝังแน่นมากขนาดไหนถ้าฝังแน่นมากค่ะหนูบีมอาจจะต้อง2-3รอบแต่ถ้าแบบครั้งเดียวแล้วเราขจัดไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะมันก็ออกไปได้เลยหมดเลยค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะจ้ะ
ค่ะ ค่ะเห็นว่าวันนี้ป้าติ๊กเตรียมอุปกรณ์มาทดลองให้เราดูด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะว่าวิธีขจัดง่ายๆมันทำได้อย่างไรจ้ะ
เพราะว่าแค่พูดเนี่ยเราก็จะไม่เห็นภาพ
ไม่เห็นภาพแน่นอนหนูบีมจะไม่เห็นแน่นอนเลยค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะป้าติ๊ก
จ้ะ
ค่ะ
หนูบีมอาจจะเห็นคราบปกติทั่วๆไปนะคะอย่างเช่นพวกคราบไคลคอเนี่ยนะคะที่ว่าเราซักผ้าเราก็จะเจอกันประจำนะคะและตรงนี้ก็คือจะเป็นคราบที่ใช้โรลออนนะคะก็จะมีพวกรักแร้ที่มันยังเหลืองๆอยู่เนี่ยนะคะใช่ส่วนอีกอันนึงหนูบีมอาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ก็คือเป็นคราบสนิมที่คราบสนิมก็คือถ้ามันทะลุสองฝั่งเนี่ยค่ะแล้วเป็นสีอย่างเงี้ยคือคราบสนิมแน่นอนนะคะ
ค่ะ ถ้าสนิมนี่มันเกิดได้ยังไงอะคะ
เกิดจากสมมติว่าเราไปตากที่ราวตากผ้านะคะมันก็จะมีหรือว่าเราไปวางไว้เนี่ยค่ะก็จะมีเกิดคราบสนิมได้นะคะแบบพื้นอะไรพวกนี้ค่ะก็จะเกิดคราบสนิมได้ส่วนอันนี้เวลาเราแกะหมอนออกมาเนี่ยค่ะเราจะเห็นเลยใช่ไหมคะว่าเนี่ยหมอนแบบโอ้โหมันดำมากเลยตัวนี้มันเกิดจากการที่เรานอนไปมีเหงื่อมีไคลไปเรื่อยๆมันก็จะหมักหมมทำให้เกิดพวกนี้มันจะเกิดคราบเชื้อราเกิดขึ้นแล้วก็เป็นหมอนที่มันเป็นดำๆเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้เราจะมาทดลองอะไรกันคะ
โอเควิธีการทดลองนะคะนี่หนึ่งเราจะมีเตรียมน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาฟอกผ้าขาวนะคะค่ะน้ำยาฟอกผ้าขาวเนี่ยแค่เขาเรียกเป็นคลอรีนนะคะอยู่ประมาณสัก 10% นะที่สามารถจับต้องได้ในทั่วๆไปก็จะมียี่ห้อหลายๆยี่ห้อในท้องตลาดนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นขจัดคราบไขมันพวกคราบไขมันก็คือคราบไคลคอลิปสติกนะคะค่ะ ตัวนี้แน่นอนค่ะเป็นขจัดคราบสนิมเฉพาะทางของมันนะคะตัวนี้เป็นคราบสนิม
แบบนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ
ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เพราะคราบสนิมจะน้อยมากใช่
ส่วน ใช่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้กัน
ค่ะ วันนี้หนูพิมอยากให้ป้าทำผ้าอะไรก่อนดี
เอาเป็นผ้าสนิมก่อนเลยแล้วกันค่ะ
โอเคผ้าสนิมเนี่ยนะคะอันนี้ง่ายๆเลยผ้าสนิมไม่ยากเลยหนูพิมวิธีการใช้ของคราบสนิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หนูพิมสามารถ ถ้าหนูพิมกลัวผ้าหนูพิมจะเปื่อยนะคะหนูพิมสามารถจุ่มน้ำ
อ๋อ
อย่างเงี้ยนะคะจุ่มน้ำเพื่อไม่ให้แบบว่าผ้าหนูพิมเปื่อยเกินไปนะคะหนูพิมก็หยดสนิมได้เลยเนี่ยค่ะ มันจะหยดไปเนี่ยมันจะหายเลยนะหนูพิมใช่จ้ะเนี่ย
หายเลยอ่ะ
เขาจะหยดไปได้เลย
หายทันที
ใช่ อย่าหยดนะก็หายไปเลยนะคะ
โอ้ เหมือนมันมีฤทธิ์แบบกัดทันทีเลย
ก็จะ ใช่ค่ะใช่ใช่ เอากลางๆดูจ้ะ
ถ้าเราไม่จุ่มน้ำผ้ามันก็จะเปื่อย
ใช่คือถ้าเราไม่จุ่มน้ำมันแน่นอนนะคะมันเหมือนกับการสัมผัสผ้าโดยตรงอ่ะหนูบีม
อ๋อ
มันจะทำให้เรา ผ้าเราจะมีสามารถเปื่อยออกได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันน้ำมันเจือจางมันก็จะช่วยให้คราบสนิมอะค่ะ ตัวเคมีที่มันทำอะค่ะไม่ให้ผ้ามันเปื่อย
อ๋อมันก็เหมือนเจือจางลงไปหน่อย
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ใช่แล้วก็เราก็จุ่มดูซิว่ามันยังเหลือตรงไหนบ้าง เราก็จะรู้ว่ามันเหลือตรงไหนบ้าง
ง่ายกว่าที่คิดนะคะ
<laughs> ง่ายมากใครว่าปัญหาคราบสนิมมันยากมันไม่ยากเลยหนูบีมันง่ายมาก
เพราะ เพราะว่าเราคิดว่าแบบ ผ้าที่เปื้อนแบบนี้มันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วใช่
น่าจะออกง่ายใช่ ใช่นะคะเห็นไหม มันออกง่ายหมดเลยนะ
อ๋อ ออกหมดแล้ว
ใช่ค่ะเห็นไหมง่ายนิดเดียว
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็เราก็วิธีก็คือ ล้างน้ำนะคะผ้าทุกครั้งที่ทำความสะอาดแล้วค่ะก็ควรจะล้างน้ำนะคะแล้วก็เอาไปซักผ้าเครื่องได้ปกติ มันจะเหลือบ้าง
ต้องแช่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะตัวนี้มันออกหมดแล้วค่ะหนูบีมมันออกหมดแล้วจ้ะ
อ๋อค่ะ
ออกหมดแล้วอันนี้จะเห็นเลย
สะอาดเลย
ใช่แล้วก็แช่ไว้แล้วก็ไปซักได้ปกติใช่จ้ะ
ทันที อืมแล้วอย่างอื่นล่ะคะเหมือนกันไหมคะ
โอเคอันนี้จะง่ายหน่อยหนูบีมคราบ รักแร้เนาะ
โอเค
เวลาเราใช้โรลออนอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะมีตัวนี้ก็เหมือนเดิมหนูบีมใช้ นิดนึงนะคะหนูบีมใช้ตัวขจัดคราบไขมัน นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ตัวขจัดคราบไขมันตัวนี้มันฝังแน่นมาหลายครั้งนะหนูบีมก็
ขยี้
ขยี้มัน
มันออกทันทีได้ไหมคะ
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะมันจะจางออกไปเลยแต่ถ้าหนูบีมมันเป็นผ้าสีขาวใช่ไหมหนูบีมต้องการเร่งปฏิกิริยาหนูบีมสามารถใช้คลอรีนนะคะเพิ่มเติมขึ้นได้เลยใช่เนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อช่วยได้ ค่ะ
เนี่ย มันแทบจะจางออกไปหมดแล้ว
แล้วเราสามารถทำอย่างนี้กับผ้าสีได้ไหมคะ
ตัวขจัดคราบไขมันใช้ได้แต่น้ำยาฟอกผ้าขาวมันเป็นเฉพาะผ้าขาวอย่างเดียวค่ะ
เราต้อง อ๋อค่ะ
มันใช้สำหรับผ้าสีไม่ได้เลย
แล้วมันมีแต่ผ้าสีไหมคะ
คลอรีนอ่ะมันจะเป็นคลอรีนมันจะเป็นพวกออกซิเจนบีดอะค่ะอันนี้สามารถใช้ได้แต่นี่มันเป็นคลอรีนผ้าขาวมันจะใช้ไม่ได้สำหรับผ้าสีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็สามารถแช่ แล้วก็เอาไปซักได้เลยเหมือนกัน
อืมแล้ว
มันออกหมดแล้วนี่หนูบีมาดูคราบไฟพอนิดนึง
อันนี้เราเจอบ่อยมากเลยนะ
ใช่อันนี้จะยากหน่อยนะคะ วิธีมันก็คือง่ายๆเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เอาแป้งจุ่มๆนะคะ ค่ะ
เราสามารถใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ปะคะ
ใช่ค่ะมีในท้องตลาดเยอะแยะเลยขึ้นอยู่ที่เราชอบที่ยี่ห้อไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ช่วยน้ำยาฟอกผ้าขาวมันไปเร่งปฏิกิริยาสักนิดนึง
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ลองล้างน้ำเปล่าดูก็ได้มันออกหมดแล้ว เห็นไหม <laughs> ล้างน้ำเปล่าดูก็ได้เห็นไหมออกหมดแล้วร้อยแล้วนะมันง่ายมากนะคะจริงๆแล้วค่ะเห็นไหม
ค่ะ โอ้เราก็นึกว่ามันจะแบบเสียไปแล้ว
ไม่ยากเลยไม่ยากเลยหนูบีมไม่ยากเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม
เพราะว่าเราทำความสะอาดผิดวิธี
ใช่ใช่ใช่เนี่ยค่ะนิดนึงค่ะก็จะออกหมดละ เหมือนกันเลยบีมใช้เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ
ค่ะเนี่ยมันก็จะออกแล้วเห็นไหมฮะ พอล้างน้ำเปล่าปุ๊บ
สะอาดแล้ว
เห็นไหม
ทันที
ง่าย ไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่อันเนี้ยอาจจะยากหน่อยหนูบีมตัวเนี้ย
ค่ะอ๋ออันนี้
ตัวนี้เพราะมันเป็นผืนใหญ่เนาะแต่ป้าจะอธิบายดูว่าตัวผืนใหญ่เนี่ยมันใหญ่มากเราอาจจะต้องใช้
ใช่
ตัวช่วยมันนิดนึงก็คือใช้น้ำผสม
ค่ะ
ตัวขจัดคราบไขมันเหมือนเดิมนะคะผสมลงไปเลย
อ๋อเราต้องผสมน้ำ
ใช่ผสมน้ำแล้วก็เอาคลีน้ำเนี่ยค่ะผสมลงไปด้วย
ผสมด้วย
เพราะมันชิ้นใหญ่อะค่ะน้องบีม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทีนี้ก็ ค่อยๆเดี๋ยวป้าจุกอันนี้นิดนึง หลังจากนั้นก็ได้เลย ปึ๊บปึ๊บลืมเทตรงนี้ได้เลยเนี่ย
อ๋อ อันนี้ทางที่ดีก็คือเราต้องเอาหมอนไปจุ่มน้ำก่อนใช่ไหม
แล้ว ใช่ให้มันเปียกๆหน่อยนึงแล้วก็เอาไปทำความสะอาดเป็นปกติ
ค่ะ
นะคะ เพื่อที่จะได้ไปเข้าเครื่องซักผ้าแล้วก็จะได้ผ้าจะได้ใช้ได้เหมือนเดิมอะค่ะ
เราภาพตรงเนี้ยเบกกิ้งโซดาใช้ได้ไหมครับหรือว่าไม่ได้
จริงๆตัวเบกกิ้งโซดาอะไรพวกนี้ค่ะมันเป็นตัวด่างเข้มข้น ด่างเข้มข้นมันช่วยให้สิ่งสกปรกหลุดขึ้นได้เร็วขึ้นแต่ว่ามันทำลายเนื้อผ้าได้นะคะ ตัวนี้ตัวขจัดคราบไขมันนะคะมันมีสภาพเป็นกลางมันช่วยให้สิ่งสกปรกหลุดได้เร็วขึ้นแต่ไม่ทำลายเนื้อผ้าค่ะ เนี่ยแล้วเราเดี๋ยวเอาเข้าเครื่องซัก มันหลุดออกหมดแล้วเนี่ย
อ๋อเออใช่
มันก็หลุดออกหมดแล้วค่ะ ค่ะ มันก็ขาวหมดแล้วเพราะมันสกปรกมากมากขึ้นก็แต้มตามจุดมันนะคะคุณบิม ค่ะแล้วเสร็จแล้วเราเอาเข้าเครื่องนะคะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาไปซักกันดีกว่า
จ้า ใช่ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราล้างน้ำสุดท้ายแล้วนะคะน้ำสุดท้ายเราจะเห็นนะคะว่าน้ำสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนนะคะ นะคะ เนี่ยน้ำกลิ้งบนใบบอนเนี่ยคือค่า pH มันจะเป็นกลางแล้วอะค่ะเพื่อจะให้ผ้ามันสะอาดขึ้นสุดท้ายแล้ว มันจะไม่เหมือนเห็นไหมมันจะน้ำมันจะไหลลงเร็วไม่เหมือนตอนน้ำยาซักผ้า นะคะเด็กๆเห็นนะคะ นี่คือน้ำสุดท้ายแล้วคือผ้าเราเริ่มสะอาดแล้วมีสภาพเป็นกลางแล้วค่ะ มันจะไม่เหมือนกับตอนน้ำยาซัก
ค่ะตอนนี้เราก็ซักผ้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาผ้าจากเครื่องเนี่ยเข้าไปอบกันค่ะ ค่ะเราก็จะมาดูผ้ากันนะคะ หลังจากที่ซักแล้วก็อบเรียบร้อยแล้ว เชิญเลยค่ะ
ได้เลยค่ะนะคะนี่ค่ะผ้าผืนนี้เปื้อนคราบสนิมนะคะ เราออกหมดแล้วก็คุณภาพผ้าก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ
สะอาดหมดเลย
นี่ต้องถามเลยหมอนใหม่เอี่ยมหน้าหนุนนอนนะคะสะอาดหมดทุกอันเลยนะคะหนูบีม
ค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่เลย
จ้า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคราบ ที่คอนะคะ
ที่คอใช่ที่คอ
ที่คอสักครู่นี้เห็นไหมคะผ้าใหม่ขาวสะอาดนะคะรักษาคุณภาพผ้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้าทำให้ถูกวิธีนะคะผ้าเรายังจะใช้ได้นานเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นวิธีทำความสะอาดเสื้อผ้าที่ถูกต้องนะคะกำจัดคราบแล้วก็ดูแลความสะอาดได้อย่างหมดจดเลยนะคะสำหรับวันนี้บีมและปติ๊กขอลาไปก่อน
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณสาขาหมู่บ้านอมรินทร์นิเวศ1มากนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย